Bambi Garden สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชม Jelly Cat นะคะ ไซส์ 36 และไซส์ 51 เซนติเมตรนะคะ ก่อนอื่นมาส่องตัวนี้ก่อนเลยค่ะ เป็นตุ๊กตาของแบรนด์โกลนะคะ ตัวนี้ราคาไม่แพงแล้วก็มีไฟมีเสียงด้วยนะ นี่เลยครับ มีไฟมีเสียงทั้งสองตัวเลย นี่ครับ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่อยากให้น้องฟังเพลง แล้วก็ปิดไฟยังมีไฟกระพริบแบบน่ารักน่ารักนะครับสองตัวนี้ได้เลยนะครับ ราคาไม่แรง 1,190 บาทเองนะครับ มาถึง Jelly Cat นะครับ ตัวนี้เป็นไซส์ 36 เซนติเมตรนะครับ ส่วนถัดมาจะเป็นไซส์ 51 เซนติเมตรนะคะ สีประมาณนี้เลยนะครับ คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนสนใจ add ไลน์ Bambi Garden สั่งได้เลยนะครับ มีของพร้อมส่งเลยนะคะ
เรียนลูกค้าคนสำคัญทุกท่านคะ ไอคอนสยามขอขอบพระคุณทุกท่านที่มอบความไว้วางใจมาใช้บริการกับเราใน
หรือสนใจดูสินค้าจริงหน้าร้านได้ที่ Bambi Garden ไอคอนสยามและเมกะบางนาได้นะคะสวัสดีค่ะ
มาตรการลดความเสี่ยงการติดเชื้อโควิด -19